รสชาติดีเลยค่ะเฮ้ยกินไม่หยุดเลยอะคืออะไรน้ำซุปหอมมากอร่อยมากอะเฮ้ยแต่เดี๋ยวพอกินไปนานๆมีความชาลิ้นอุ้ยหอมมากเลยอะยังไม่ได้กินเลยอะอร่อยทุกคน
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับของขวัญ Channel วันนี้ขวัญจะพาทุกคนมารีวิวมาม่าถ้วยร้อน ขวัญเคยกินไปแค่ครั้งเดียวนะคะเป็นชาบูน้ำดำแล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรสชาติมากๆไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นชาบูหม้อไฟอะไรต่างๆข้าวก็มีนะทุกคนอึ้งมากอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงวันนี้นะคะขวัญมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันห้ารสชาติด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมขวัญเลยว่าจะเป็นยังไงมาดูกัน แบบแรกนะคะทุกคนก็คือกัจจังหม้อไฟเกาหลีนะคะราเมงสไปซี่ทานได้ทันทีเพียงแค่เติมน้ำไม่ใช้น้ำร้อนเลือกรสชาตินี้ก่อนอย่างแรกเลยค่ะอยากรู้ว่าแบบมันจะแซ่บสมชื่อไหมคะดูหน้ากล่องเขาดูน่าทานมากๆเปิดมานะคะข้างในกล่องของเขานะคะก็จะมีนี่ช้อนส้อมเล็กๆน่ารักมากเลยทุกคนผงนะคะนะเป็นผงปรุงรสเหมือนมาม่าธรรมดาทั่วไปเนี่ยละมาม่านะคะห่อน่ารักมากอันนี้เป็นถุงร้อนนะคะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยทุกคนอย่างแรกนะคะเราก็เอาซองตัวนี้นะคะที่เป็นทำความร้อนนะคะใส่เข้าลงไปในถ้วยแบบนี้ขวัญใส่ผงรอไว้ก่อนขวัญตัวกลัวว่าใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวมันจะแบบปุ๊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 บ อ่ะใส่น้ำลงไปเขาจะมีขอบนะคะทุกคนว่าใส่แค่ตรงไหน เสร็จปุ๊บนะคะเราก็เอาถ้วยตรงนี้นะคะที่ใส่มาม่าแล้วผงเราไว้ข้างบน ขวัญใส่น้ำไปด้วยอ่ะ ต้องเยอะแค่ไหนอะ ว้า ขวัญไม่รู้มันต้องเยอะแค่ไหนปิดฝาค่ะทุกคน ค่ะอันนี้นะคะหลังจากที่เราเทน้ำปิดฝาไปแล้วนะคะทุกคนก็มารอ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเดี๋ยวขวัญไปทำรสชาติอื่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะได้ทานได้พร้อมๆกันไปเลยนะคะต่อไปนะคะทุกคนเป็นรสชาติที่สองนะคะรสต้มโคล้งนะคะดูหน้ากล่องเขาน่าทานมากๆเลยนะคะวิธีทำก็
เหมือนเดิมนะคะใส่เส้นใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะแล้วก็นำถุงความร้อนไว้ที่ในถ้วยเติมน้ำพอท่วมท่วมถุงความร้อนนะคะแล้วก็วางถ้วยสีดำทับใส่น้ำปิดทิ้งเอาไว้
ห้าถึงสิบ นาทีนะคะอันนี้แค่ ห้าถึงสิบ นาทีมาเริ่มกันเลย นี่อุปกรณ์ของเขานะคะก็จะมีอันนี้เป็นแบบเหมือนต้นหอมหมอ อ่ะ มีแบบช้อนส้อมเหมือนกันนะคะถุงร้อนขวัญแกะมาม่าใส่ไว้รอเหมือนเดิมนะคะนี่นะคะถุง ฟึบอ่ะ หอมมากค่ะต้มโค้งใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมค่ะถ้วยมาม่าลงไปฟึบ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะพอท่วมมาม่าเหมือนกัน ปิดฝา ต่อไปนะคะถ้วยที่สามก็คือนี่รสก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ต่อไปนะคะถ้วยที่สี่อันนี้ดูน่าทานมากถ้วยร้อนหม้อไฟรสหม่าล่าหุยมันดูแซ่บมากเลยอะทุกคน ถ้วยที่ห้าของเราในวันนี้นะคะก็คือลูกชิ้นอบเนยทุกคนคือลูกชิ้นมันกินแบบนี้ได้ด้วยขวัญก็ไม่เคยกินนะคะมีช้อนส้อมเนยนะคะน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะแล้วก็ลูกชิ้นนี่ทุกคน ปิดฝาค่ะทุกคนรอประมาณสิบนาทีเหมือนกันนะคะแล้วนี่ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะก็คือการชิมน้ำมันเดือดแบบเป็นน้ำร้อนเลยนะทุกคน ขวัญเปิดเนี่ยมันจะรั่วขวัญไหมเนี่ยกลัว อุ้ย ทุกคนนี่คนก่อนนะคะ เฮ้ยเส้นก็นิ่มแล้วทานได้แล้วทุกคน อันนี้คือหม้อไฟเกาหลีราเมนสไปซี่อืมมาชิมกันนะคะ ชิมน้ำก่อน ร้อน อืมรสชาติอร่อยรสชาติน้ำซุปคือดีมาก จริงๆเส้นก็เหมือนมาม่าทั่วไปทุกคนจริงๆแต่น้ำซุปเขาอร่อยมากเลย อืมหอมมากหอมหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆรสชาติดีเลยค่ะน้ำซุปหอมมากอร่อยมากอ่ะหวานกลมกล่อมแล้วก็มีเผ็ดปลายลิ้นนิดเดียวคือดีอะทุกคนอร่อยจริงเดี๋ยวเราไปที่ถ้วยต่อไปกันเลยค่ะถ้วยที่สองของเราในวันนี้ก็คือรสต้มโคล้งนะคะทุกคนนี่หน้าตาน่าทานมากเลยนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะทุกคนอย่าลืมนะว่ามันร้อนมากๆต้องระวังนะมันสามารถลวกมือได้เลยมันเป็นน้ำแบบน้ำเดือดแล้วว้า ทุกคนอืมมีความกลิ่นต้มโคล้งเบาๆนะคะทุกคนแล้วก็สีสันจะดูแบบมีความแซ่บกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะคะทุกคน หืม เฮ้ยมันได้นะเออรสมันแบบจัดจ้านอยู่เป็นต้มต้มโค้งเลยค่ะถึงอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่คือแซ่บใช้ได้อยู่ทุกคนหอม อืมกลิ่นเหมือนแบบมีกลิ่นปลาย่างด้วยอ่ะอร่อยนะหรือไม่หิวยังไงยังไงซิ อืม เฮ้ยกินไม่หยุดเลยอ่ะคืออะไรอร่อยทุกคนชามนี้ใช้ได้ค่ะทุกคนต้มโค้งเดี๋ยวไปกันต่อถ้วยที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันถ้วยที่สามนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือมาเริ่มทานกันเลยนะคะนี่มีความเป็นแบบว่าน้ำดำๆมาเหมือนแบบอารมณ์แบบน้ำตกหมูอะทุกคนหอมเชียวอยากกินใช่ไหมล่ะอยากกินใช่ไหมล่ะมาชิมกันนี่ คล้ายนะคะแต่ไม่คล้ายมากก๋วยเตี๋ยวเรือนะหวานนำแล้วก็จะเป็นอารมณ์แบบเป็นเครื่องที่เขาใช้ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะค่ะจะขึ้นมาเยอะๆอันนี้ใช้คำว่าพอได้แล้วกันนะถ้าเทียบกับสองอันที่ผ่านมานะคะคล้ายแต่ว่าอันเนี้ยไม่เหมือนไม่เหมือนซะทีเดียว หวานหวานไปหน่อยความรู้สึกขวัญนะน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะเข้มไปหน่อยรู้ขวัญใส่น้ำน้อยอาจจะต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ารสชาติมันจะหวานหวานนำอันนี้ก็พอทานได้ค่ะทุกคนไปถ้วยต่อไปเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ถ้วยที่สี่ของเรากันในวันนี้นะคะก็คือถ้วยร้อนหม้อไฟรสหม่าล่านะคะทุกคนดูแซ่บอีกแล้วว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยเปิดถ้วยเลยอย่ารอช้านะคะว้าว นี่เฮ้ยเปิดฝามีความแบบ กลิ่นหม่าล่าทุกคนลอยขึ้นมาเตะจมูกชิมน้ำก่อนสีก็คือจะเป็นอารมณ์เหมือนมาม่าต้มยำเหมือนกันนะทุกคนสีประมาณนั้นเลย เป็นหม่าล่าแต่ว่าไม่ถึงกับเข้มข้นมากขนาดนั้นนะคะทุกคนหม่าล่าเบาๆไม่เผ็ด อารมณ์มาเป็นกลิ่น เส้นก็เหมือนกันค่ะเหมือนทุกถ้วย ไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคนทานได้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบซีซ่าหรือแซ่บอะไรมากนะคะทุกคน เฮ้ยแต่เดี๋ยวพอกินไปนานๆมีความชาลิ้นเหมือนหม่าล่าเลยจริงแต่ถ้ามันเผ็ดกว่านี้ หน่อยอ่ะมันจะแบบ มากเลยทุกคนเขาชาลิ้นด้วยนะจะบอกให้งงป่ะเออยังไงมันก็ชาถึงมันจะไม่ได้เผ็ดมากนะทุกคนเดี๋ยวเราไปถ้วยต่อไปกันเลยค่ะ มาที่ถ้วยที่ห้าของเรากันในวันนี้นะคะทุกคนมันคือลูกชิ้นลูกชิ้นอบเนยอ่ะนี่แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มมาให้ขวัญเทใส่ถ้วยแล้วเรามาลุ้นกันนะคะจริงๆอ่ะเขาแบบควันแบบฟุบๆอย่างนี้เลยนะแต่อาจจะรอขวัญนานหน่อยนะคะควันหายไปแล้วแต่ว่าถ้วยยังร้อนนานอยู่นะคะร้อนมาก นี่มีลูกชิ้นอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่แบบปะอะไรอย่างงี้เป็นลูกชิ้นในเนยอะค่ะขวัญใส่น้ำไปหน่อยนึงขวัญไม่แน่ใจว่าขวัญถูกทำถูกไหมนะกลัวแบบเนยไม่ละลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นเนยแบบเคยกินข้าวโพดอบเนยไหมคะปิดประมาณอย่างนั้นเลยอะ ร้อนร้อนมากเลยนะทุกคนต้องระวัง ลูกชิ้นเขาก็พอทานได้แต่เนยอ่ะ มันหอมนะแต่รสชาติอ่ะเฉยๆรสชาติไม่ค่อยได้ลูกชิ้นเขาก็ นุ่มๆดีนะคะ
แต่ลูกชิ้นนึ่งนะ
เออคล้ายๆอารมณ์แบบมันคล้ายๆกับลูกชิ้นนึ่งไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยขวัญว่านะขวัญจิ้มน้ำจิ้มแล้วกัน ร้อน น้ำจิ้มเขาออกหวาน สีสันขวัญนึกว่าแซ่บ ออกหวานค่ะ ไม่เผ็ดเลยน้ำจิ้มอ่ะก็ทานได้แล้วกันค่ะไม่ถึงกับว่าอร่อยเนอะคือมันก็สะดวกสบายนะคะสำหรับแบบ พกพาไปไหน เดินป่าแคมปิ้งหรือไปในที่ที่ไม่สะดวกแบบหาอะไรทานยากมันคือโอเคค่ะถามรสชาติมันอร่อยขนาดนั้นมันก็ไม่อะเนอะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะด้วยความสดใหม่ด้วยแหละชิมอีกคำหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนและคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้วันนี้นะคะขวัญออกมากินหน้าบ้านมันมีแบบบังแดดเอาใช้ต้นไม้หน้าบ้านบังแดดซึ่งแบบบางทีแสงและเงามันอาจจะไม่สวยอะไรยังไงมากนะคะต้องขอโทษด้วยแล้วก็คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของขวัญด้วยนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ย่อมแพ้ราเพราะว่าลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Oh, honey, though our friendship ceases from now on, on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
This cut is fresh.